วีระคาร์เซอร์วิสครับ เกียร์ออโต้โฟล์คสวาเก้นโฟล์คคาราเวล V6 นะครับ เกียร์กระตุกกระชากรุนแรงนะครับ มีเศษโลหะอันนี้เรามาดูเศษอะไร นี่ก็จะเป็นเศษ <coughs> ลูกปืน one way คลัตช์นะครับ ลูกปืน one way คลัตช์นะครับ แตกเสียหายนะครับ จะอยู่ในชุดนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหม้อคลัตช์นะครับ ชุดจาน ชุดหม้อคลัตช์นะครับ ส่วน one way คลัตช์ก็อยู่ตรงนี้ จะเป็นชุดอันนี้นะ one way คลัตช์เห็นไหม ผิวเสียหายหมดแล้วนะครับ เสียหายหมด ตัวนี้ก็จะอยู่ตรงนี้นะเป็น one way คลัตช์นะครับ เดินทางเดียวนะครับหมุนทางเดียว หมุนย้อนไม่ได้นะครับทำหน้าที่เดินทางเดียวนะครับ ส่วนชามหม้อนะครับ ชุดนี้เป็นรอยใช้ไม่ได้นะครับสึกหรอหมดแล้วนะครับเดี๋ยวอะไรเรามีนะอะไรเรามีไม่ต้องกลัวนะครับ ไม่ต้องกลัว อะไรเรามีแน่นอนนะครับ เสียหนักแค่ไหนอะไรเรามีพร้อมนะครับ ซ่อมได้หายห่วงไม่ต้องกลัววีระคาร์เซอร์วิสครับ โทรศัพท์ 080-9314252 ครับ